สปอยการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า The Larva Island Movie ภายในไม่เกิน 10 นาที เริ่มได้ โดยเปิดเรื่องมาก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขามีชื่อว่าชัก หรือเป็นพระเอกของเรื่องนี้ครับ โดยพระเอกเขาก็ได้มาตามนัดที่ได้นัดเอาไว้กับคนคนหนึ่ง ที่ร้านอาหารร้านนี้ ซึ่งเธอคนนั้นมีชื่อว่าเกรซทำอาชีพเป็นนักเขียนหนังสือ และก็เป็นนางเอกของเรื่องนี้ ส่วนจุดประสงค์ที่นางเอกได้นัดพระเอกมาที่ร้านอาหารนั้น คือเธอต้องการสัมภาษณ์พระเอกจากการที่พระเอกนั้นได้ติดเกาะร้างมา 5 ปีครึ่งที่บนเกาะ และก็สามารถรอดมาได้ จนถึงทุกวันนี้ เพื่อที่นางเอกจะได้เอาเรื่องราวของพระเอกไปทำเรื่องราวเป็นหนังสือ ซึ่งจากนั้นพระเอกก็เลยเริ่มเล่าให้นางเอกฟังว่า ตั้งแต่วันแรกที่เขาได้ติดเกาะร้างอันน้อยนิด มันทำให้พระเอกรู้ว่า ตัวเขานั้นไม่ได้ติดเกาะร้างคนเดียว แต่พระเอกเขาก็ได้เจอเพื่อนที่แสนวิเศษ นั่นก็คือหนอนทั้ง3ตัว ได้แก่ หนอนตัวแรกที่เป็นหนอนสีแดง มีชื่อเรด ส่วนตัวที่2ที่เป็นสีเหลือง มีชื่อว่าเยลโล่ ซึ่งหนอนทั้งสองตัวพวกนี้ชอบอยู่ด้วยกัน พระเอกก็เลยเรียกว่าลาวา ส่วนหนอนตัวที่3เป็นหนอนดึกดำบรรพ์โบราณที่อาศัยอยู่ในป่า และหนอนทั้ง3ตัวพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับพระเอกยังไงหรอ โดยผมจะขออนุญาตสรุปสั้นๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ตั้งแต่วันแรกที่พระเอกติดเกาะร้างอันน้อยนิด เขาก็ได้แอบเอาลูกอมซ่อนไว้ในใต้หิน แต่หารู้ไหมว่าหนอนสีแดงและหนอนสีเหลืองกำลังแอบจับตามองพระเอกอยู่ และสุดท้ายหนอนทั้งสองตัวนี้นั้น ก็ได้ไปขโมยลูกอมของพระเอก ซึ่งพอพระเอกที่เพิ่งรู้ตัว เขาก็เลยวิ่งตามหนอนสีแดงและหนอนสีเหลือง เพื่อที่จะได้ไปเอาลูกอมคืน แต่ผลสุดท้ายกลับกลายเป็นเจ้าหนอนสีแดงและหนอนสีเหลือง ที่กินลูกอมของพระเอกหมดซะก่อน ส่วนหนอนตัวที่3ที่เป็นหนอนดึกดำบรรพ์เป็นหนอนที่ได้ช่วยหนอนตัวสีแดง จากการกินเห็ดตด โดยการให้หนอนตัวสีแดง ดื่มน้ำซุปของหนอนดึกดำบรรพ์เข้าไป จนหายเป็นปกติ และไม่ใช่แค่นั้น หนอนดึกดำบรรพ์ก็ยังเคยช่วยหนอนตัวสีแดง และหนอนตัวสีเหลือง พ้นภัยอันตรายจากการถูกกินของนก แต่ที่พระเอกเล่ามาให้นางเอกฟังทั้งหมดนี้ มันก็ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่พระเอกเล่ามา เพราะว่าต่อมาหลังจากนั้น มันก็ได้มีหุ่นประหลาดตัวจิ๋วตัวหนึ่ง ตกลงมาในเกาะที่พระเอกอยู่ แต่หุ่นที่ตกลงมา มันก็ยังไม่ได้ทำอะไร กลับถูกเจ้าปูกินไปซะก่อน จนปูตัวนั้นก็เลยสามารถกลายร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ หรือที่นางเอกได้ตั้งชื่อเรียกว่าแครปสฟอร์เมอร์ และพอตัดไปในวันต่อมา คือไอ้เจ้าแครปสฟอร์เมอร์นี่แหละ มันเปิดตัวโชว์แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นี่โคตรดี เพื่อที่จะไปจัดการกับหนอนตัวสีแดง และหนอนตัวสีเหลือง แต่สุดท้ายเปิดตัวโชว์ดีไม่ว่า กลับถูกพระเอกจับตัวแครปสฟอร์เมอร์ไปทำเป็นค้อนสำหรับเอาไปตอกไม้ เพื่อจะทำเป็นเรือ และก็ยังถูกพระเอกเอาไปเป็นแรงงานด้วย ซึ่งพอจนสุดท้ายพระเอกที่ได้สร้างเรือเสร็จแครปสฟอร์เมอร์ก็ได้ขอความช่วยเหลือไปที่ยานแม่ ซึ่งพอยานแม่ที่ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือมา ยานแม่ก็เลยยิงปืนลำแสงไปที่พระเอก แต่สุดท้ายมันก็มาพีคตรงหน้าผากสะท้อนแสงของพระเอกนี่แหละ ที่สะท้อนลำแสงทั้งหมดกลับไปที่ยานแม่คืน และทันใดนั้นเอง ยานแม่ก็ได้ระเบิดตู้ม ส่วนเรือของพระเอกนั้นก็ได้ไหม้เกรียมเลยครับ และทางของแครปสฟอร์เมอร์ที่ได้แค่ยืนมองร้องไห้ จากการจากไปของยานแม่ โดยต่อมาหลังจากนั้นเองก็ได้มีกล่องประหลาดบางอย่างลอยมาอยู่ข้างเกาะที่พระเอกอยู่ ซึ่งในนั้นมันก็คือแมวน้ำใช่เปล่าวะ คือเอาเป็นว่าแมวน้ำละกัน ซึ่งมันมีชื่อว่าคลาร่า แถมก็ยังเป็นมิตรต่อพระเอก แล้วก็หนอนทุกตัวในเกาะ จากนั้นต่อมาเวลาก็ได้ผ่านไปทุกวันทุกวัน ความผูกพันระหว่างพระเอกกับหนอนทั้ง3ตัว และทางแครปสฟอร์เมอร์กับคลาร่าก็เริ่มดีขึ้น จากเมื่อก่อนที่เคยทะเลาะกัน ก็ได้มาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และทั้งยังคอยช่วยเหลือและผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพายุน้ำแข็งครอบคลุมทั้งเกาะ หรือพายุไต้ฝุ่นที่พัดผ่านเข้ามาทางเกาะที่พระเอกอยู่ แต่สุดท้ายยังไงทุกคนทั้งหมดนั้นก็สามารถผ่านอุปสรรคอันเลวร้ายนี้ไปได้ด้วยกันเสมอ แต่ต่อมาไม่นานหลังจากนั้นเอง ก็ได้เกิดภูเขาไฟปะทุขึ้นในเกาะอันน้อยนิดที่พระเอกอยู่ ซึ่งหนอนทั้ง3ตัวกับคลาร่าและแคปสฟอร์เมอร์ก็ได้รีบไปขึ้นแพที่พระเอกเคยสร้างเอาไว้ และจากนั้นทุกคนก็ได้ใช้แพในการหนีเกาะที่กำลังปะทุลาวา แต่หนอนดึกดำบรรพ์ที่ทำใจจากการจากไปของเกาะบ้านเกิดตัวเองไม่ได้ นางก็เลยได้โดดจากแพและรีบขี่นกกลับไปที่เกาะของตนคืน ส่วนทางแพที่ทุกคนได้ขึ้นอยู่นั้น มันก็ได้ลอยออกห่างจากเกาะที่พระเอกเคยอยู่มาไกลพอสมควร และด้วยความเหนื่อยล้าในแต่ละคน ทุกคนก็ได้เผลองีบหลับไป แต่ในขณะนั้นเอง ขณะที่ทุกคนกำลังหลับ แพก็ได้แบ่งออกจากกันเป็น4ส่วน โดยส่วนแรกเป็นทางของแมวน้ำที่แพนั้นได้แยกออกจากกัน และแพก็ได้ลอยน้ำพามาหาฝูงของแมวน้ำ ส่วนทางของแคปสฟอร์เมอร์ก็ได้ลอยไปที่ชายหาดเกาะที่พระเอกเคยอยู่อีกครั้ง และแถมก็ยังได้เจอปูสาวที่แคปสฟอร์เมอร์หลงรัก ส่วนเกาะที่พระเอกเคยอยู่ในตอนนี้ภูเขาไฟมันก็ได้สงบลงแล้วจากการตีกลองของหนอนดึกดำบรรพ์และส่วนทางพระเอกนั้นเขาก็ได้ลอยมาที่เมืองของตัวเองใช่ครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพระเอกที่เล่าให้นางเอกฟังจนจบซึ่งพอพระเอกที่ได้เล่าเสร็จทั้งสองฝ่ายก็ได้แยกย้ายกัน และต่อมาหลังจากนั้นหนังสือเรื่องราวของพระเอกก็ได้ถูกวางขายที่ร้านบุ๊กเวิร์มและไม่ใช่แค่นั้นต่างมีหลายคนที่มาซื้อหนังสือเรื่องราวของพระเอกกัน ซึ่งพอตอนท้ายของเรื่องพระเอกที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั่นเองเขาก็ได้ยินเสียงหนอนตัวสีแดงและหนอนตัวสีเหลืองจากที่ไหนสักแห่งแต่พระเอกเขาก็คิดว่าตัวเองคงหูฝาดเลยไม่ได้สนใจอะไร ใช่ครับอันจริงๆพระเอกไม่ได้หูฝาดข้างในท่อระบายน้ำนี้มันมีหนอนตัวสีแดงและหนอนตัวสีเหลืองอาศัยอยู่ และเรื่องราวของการ์ตูนที่มีชื่อว่า The Larva Island Movie ก็ได้ตัดจบลง